ค่ะ อันนี้ก็สวนผสมอยู่ที่จังหวัดอุดรเด้อค่ะ การขุดสระโดยที่บ่ได้เสียเงินจักบาท ทั้งสี่บ่อ ความกว้างก็สิประมาณยี่สิบ ความยาวสามสิบเมตรนี่แหละค่ะ ความลึกเมตรห้าสิบ โดยที่เอาแมคโครมาจกเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้เราก็ได้ปล่อยปลาไปแล้ว จากที่เราจกจากนี่ไปถึงพุ่นก็ประมาณสามร้อยเมตรค่ะ ไปถมที่ความกว้างก็ได้อยู่ประมาณสองไร่เนาะค่ะเนาะ ตอนนี้เราได้ปล่อยปลาทั้งสี่สระเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โครงการเราเพิ่งสิเริ่มเด้อค่ะ สวนผสมอยู่ที่จังหวัดอุดร ก็ต่อไฟมีแท็งก์น้ำ การขุดสระก็บ่จำเป็นต้องลึกค่ะ เพราะว่าเราอาศัยลากอวนกันเอง เพียงแค่สองคนก็สามารถลากได้ โดยที่บ่ได้จ้างคนงานจักบาทค่ะ ขุดสระสี่บ่อ เพิ่นให้จกฟรี คันเราเอาดินไปทางอื่น เราก็บ่ได้เสียค่ะ แต่นี่เราอยากถมที่นำ เขาเจ้าเอานำรถละสามร้อยห้าสิบบาท คิดแล้วก็สิประมาณเจ็ดหมื่นนี่ค่ะ ถมที่ได้ประมาณสองไร่ เอาไว้เพาะชำต้นไม้เนาะค่ะเนาะ ซึ่งเราก็เป็นร้านขายเพาะพันธุ์ไม้อีกอันหนึ่งค่ะ ก็เฮ็ดสวนผสมกันอีกอย่างหนึ่ง จั่งใดก็ติดตามได้เด้อค่ะ